มาแล้วเนาะกราบสบายดีทุกทุกท่านเด้อสบายดีรอบฮานอยเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อพักผ่อนเนาะมื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันอาทิตย์แล้วก็มื้อวันที่หนึ่งเนาะมื้อแบบว่า มื้อที่แบบว่าพี่น้องได้รับโชคลาภกันก้อนใหญ่เนาะเพราะว่าเป็นมื้อที่ว่า หวยรัฐบาลออกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเด้อเนาะก็ หลังจากที่เราแบบว่า ไปลุ้นกับรัฐบาลแล้วเราก็สิมาลุ้นกับฮานอยกันต่อเนาะฮานอย <laughs> กับเมื่อวานนี้ก็เข้าเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็เข้าตัววิ่งรูดเนาะเข้าทั้งสามหน่วยแต่ว่าเข้าแต่ตัววิ่งรูดเนาะใครที่เป็น เป็นแบบว่าสายรูดเมื่อวานนี้ก็อาจสิได้อยู่เนาะใครที่ว่า เล่นแต่ตัวเจาะก็อาจสิบ่ได้เนาะค่ะกับข้าวเมื่อวานนี้ก็บ่เป็นหยังมื้อนี้ก็เฮาก็มาเอากันใหม่เนาะมื้อนี้ก็ขอภาวนาให้แตกทั้งสี่หน่วยกันเด้อเนาะ มื้อนี้ก็ มีหลายโชคเนาะพี่น้องเนาะก็ทั้งรัฐบาลแล้วก็ทั้งหวยลาวแล้วก็ทั้งฮานอยเนาะมื้อนี้ก็ <laughs> ก็ขอให้ โอ้หวยลาวเนาะมื้อนี้ยังบ่แม่นเนาะ <laughs> หลงๆลืมๆคือกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่พี่น้องจะได้รับโชคลาภกันเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับหวานใจได้เด้อเนาะแล้วก็กดแชร์ให้หมู่เพื่อนที่ว่าเราอยากให้เขาได้รับโชคลาภนำเนาะก็ฝากกดแชร์ให้แน่เนาะก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันในเด้อ ถ้ามีกำลังใจแล้วก็ทุกอย่างเนาะแบบทุกอย่างแบบมันก็แบบโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ เราก็ยังมีกำลังใจเฮ็ดแนวทางต่อเนาะ ก็ไผที่บางเทื่อหวานใจเอาเอาแนวทางลงก็ บ่ค่อยสิมีแบบว่า ไผเข้ามาเบิ่งเนาะก็อันนี้ก็หวานใจก็บ่ บ่ค่อยสิมีกำลังใจเท่าใดเนาะก็เมื่อยคือกันเนาะ เขาเราเอาลงแล้วก็เออพี่น้องได้แบบได้โชคได้ลาภแน่แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจหวานใจแน่อันนี้ก็ ยังดีเนาะก็ยังมีกำลังใจฮึดเฮ็ดตัวเลขขึ้นต่อเนาะ ก็มื้อนี้แนวทางฮานอยมื้อนี้หวานใจก็ เฮ็ดได้หนึ่งกับห้าเนาะมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้หนึ่งกับห้าเด้อ แต่เมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็เข้าทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าทุกมื้อแต่ว่าบางมื้อก็อาจสิมาตัวเจาะที่หวานใจได้เจาะให้เนาะแล้วก็บางมื้อก็อาจสิบ่มาตัวเจาะอาจสิมาตัววิ่งรูดจังซี่เนาะก็ อันนี้เราก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็ ขอให้แบบว่า เอาไปพิจารณาแบบอย่างอย่างมีสติเนาะบางบางคนก็แบบว่า มื้อใดที่แบบเอาไปแล้วแบบแนวทางบ่เข้าแบบว่าย้านแบบมาว่าว่าเอ้ยตัวเลขบ่เข้าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะอันนี้ก็บ่ว่ากันเด้อแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะหวานใจก็ให้เป็นแค่เพียงแนวทาง ก็ใจแท้ก็อยากให้ได้กันทุกทุกมื้อเนาะเพราะว่า เราก็อยากให้อยากเฮ็ดบุญร่วมกันเนาะก็เราให้โชคให้ลาภเราให้พี่น้องถูกได้ค่ากับข้าวเนาะบางคนก็อาจสิแบบจนแท้บางคนก็อาจสิบ่จนมันก็มีเนาะก็ พอเราให้แนวทางถูกนี่ก็ก็ดีใจเนาะบางท่านก็อาจสิดีใจที่ได้ค่ากับข้าวกันเล็กๆน้อยๆก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้หนึ่งกับห้าเด้อแล้วก็เจาะให้เนาะก็มีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้าเด้อหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าเนาะเจาะห้าก็มีห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้าเด้อ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าเด้อมื้อนี้หวานใจกะเฮ็ดได้หนึ่งกับห้าเนาะกะเจาะให้บางตัวเลขบางท่านก็อาจสิมีทุนน้อยนึงก็อาจสิอาจจะวิ่งรูดไปเลยเนาะวิ่งรูดถ้าสมมุติว่าเรามีทุนน้อยนึงเนาะเราวิ่งรูด ถ้ามันมาทางบนทางล่างเนาะมันมาตัววิ่งรูดเราก็ยังได้เนาะพอได้ค่ากับข้าวเนาะก็ บางท่านก็อาจสิเจาะเอาก็บ่เป็นหยังเราก็ให้แนะนำให้เป็นแค่เพียงแนวทางเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> ใครที่เข้ามาแล้วก็เนาะขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเด้อขอให้เฮงๆปังๆทั้งสี่หน่วยแล้วก็ขอภาวนาให้เข้าตัวเจาะที่หวานใจได้เจาะให้เนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่ค่อยบ่ค่อยจะสบายปานใดเนาะ <laughs> แบบว่าอยากออกสีแบบวินๆหน่อยหนึ่งเพราะว่าอากาศมันแบบ อากาศมันเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะก็ฝนตกแน่ร้อนแน่อบอ้าวแน่เนาะมันแบบ มีทั้งฝนมีทั้งแดดแล้วก็ หลายๆแบบอากาศมันเปลี่ยนเนาะร่างกายก็บ่ค่อยสิดีปานใดเนาะก็ สู้ๆเนาะเฮ็ดตัวเลขแล้วก็ให้โชคให้ลาภกับพี่กับน้องคือเก่าเนาะบางมื้ออาจสิบ่ไหวก็อาจสิบ่ได้ลงคลิปให้เนาะก็เข้ามาให้กำลังใจกันในเด้อเนาะก็ขอขอบใจเด้อท่านใดที่เข้ามาให้กำลังใจมาเนาะ ก็ขอให้ได้รับโชคลาภกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อขอให้ทุกท่านจงโชคดี